สวัสดีค่ะ ช็อคแข้งทีมชาติมาเลเซีย โดนน้ำกรดสาด หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของสโมสรสลังงอ เอฟซี ออกมาเปิดเผยอาการล่าสุดของไฟซาล ฮาลิม กองหน้าทีมชาติมาเลเซีย หลังถูกทำร้าย ด้วยการโดนน้ำกรด โดยชี้มีอาการดีขึ้น โดยฮาลิมกองหน้าดีกรีทีมชาติมาเลเซีย ตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดี หลังเจ้าตัวโดนน้ำกรดสาดขณะเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จนส่งผลให้เกิดแผลไหม้ระดับที่ สี่ บริเวณหนังบริเวณคอไหล่แขนและหน้าอก ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาเสี่ยงต่อการแขวนสตั๊ดด้วย อย่างไรก็ตาม ดอกเตอร์ฮัสวานคาย หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของสโมสรออกมาระบุว่า ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้มีอาการดีขึ้นหลังเข้ารับการผ่าตัดรอบที่สอง และเตรียมรับการผ่าตัดอีกครั้งในสัปดาห์นี้ เรารู้สึกยินดีกับความก้าวหน้าของไฟซาลทั้งทีมแพทย์และศัลยแพทย์ต่างประทับใจในความยืดหยุ่นของเขา ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระยะการผ่าตัดฟื้นฟู ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้มีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าเขามีความเป็นอยู่ที่ดี โดยจำกัดการเยี่ยมเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนในช่วงวิกฤตนี้ ซึ่งเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับความก้าวหน้าของเขา ทั้งนี้วงการฟุตบอลมาเลเซียกำลังเจอปัญหาใหญ่หลังนักเตะทีมชาติตกเป็นเป้าของการจู่โจม ซึ่งนอกจากฮาลิมแล้วก็ยังมีอักยาลาซิดที่โดนปล้นและทำร้ายร่างกายด้วย รวมถึงซาฟิก ซึ่งโดนดักทุบรถยนต์ขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ